สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง องค์กรภาคีเครือข่ายแรงงาน ร่วมกันจัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อ จปขอนแก่นร่วมใจ สร้างความปลอดภัยสู่มหานครขอนแก่น ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวดีหมี คุรุสามัคคี สาม ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น จากการจัดงานในครั้งนี้ เป็นการจัดงานในรูปแบบจิตอาสาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การแสดง เค วาย ที Kaiken Yoshi Training หรือการฝึกอบรมการคาดการณ์อันตราย โดยบริษัท Smart Distribution Service จำกัด โดยมีนายยุทธพร พิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
นะครับ เปรียบเสมือนจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเองก็คงต้องรองรับ
กล่าวต้อนรับ โดย นางบุษกร หวานเพราะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวดีหมี คุรุสามัคคี สาม อ่านสาร โดย นางสาวนิลยา ทุมพร ประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น และกล่าวรายงานโดย นายธวัช ชัยเดช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ โดยประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยและสิ่งของในนามผู้จัดงานให้แก่โรงเรียน ร่วมกันบันทึกภาพเพื่อเป็นสักขีพยานในการทำนุบำรุงทาสีสนามกีฬาใหม่ให้แก่โรงเรียน ลำดับถัดมา ประธานในพิธีเยี่ยมชมนิทรรศการตามบูธต่างๆ กิจกรรมประกอบไปด้วย การอบรมให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ การอบรมด้านความปลอดภัยในการใช้แก๊สหุงต้ม การสาธิตใช้ถังดับเพลิง การตรวจสอบระบบไฟฟ้า การปรับปรุงภูมิทัศน์ได้แก่ ทาสีอุปกรณ์เครื่องเล่นเด็ก ทาสีอาคารอเนกประสงค์และโรงอาหาร ส่งมอบสิ่งของและถังดับเพลิงให้โรงเรียน บริจาคโลหิต นิทรรศการให้ความรู้ด้านความปลอดภัย ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานและผู้สนับสนุนการจัดงานทุกๆท่าน ที่ร่วมกันจัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้